เอาเลยครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้ว ในวันนี้เราก็อยู่กันกับเกม City Climber หรือว่ากระดึ๊บปีนไต่สุดขอบเพดาน ชื่อไทยมันเหมือนตัวอะไรสักอย่าง หนอน <laughs> แน่นอนครับผม กระดึ๊บกระดึ๊บมันก็มีอยู่ตัวเดียว มันคงไม่ใช่ไส้เดือนแน่นอน เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกระดึ๊บพร้อมกันเลยนะครับผม เกมนี้มันก็จะแบ่งเป็นแต่ละ stage ไป แต่ผมบอกเลยว่า stage แรกหรือว่าด่านแรกมันหมูหมู เพราะว่ามันคือ basic tutorial หรือว่าการสอนนั่นเอง ถามว่าเล่นไหม เล่น <laughs> แล้วจะพูดเหมือนว่าไม่เล่นทำไมวะเนี่ย พร้อมกันหรือยัง ถามใคร ไม่มีใครตอบอยู่แล้ว มันต้องถามตัวเองสิ ถ้าถามว่าพร้อมไหม ไม่พร้อมมันก็ไม่ได้นะครับ มันก็ต้องไปกันแล้วล่ะจังหวะนี้ กด play ไปเลย ก็อย่างที่ผมได้บอกไว้ก่อนหน้านี้ ด่านแรกมันคือด่าน basic ในการที่เราจะปีนไต่หรือว่ากระดึบขึ้นไปบนเพดานได้ เราก็ต้องใช้ประโยชน์จากเมาส์ให้มากที่สุด ถ้าถามว่าถ้าเมาส์ลั่นล่ะ จะเป็นยังไง ถ้าเมาส์ลั่น ชีวิตก็ลั่น เอาละไปครับ ค่อยๆ กระดึบขึ้นไป เอาละนี่แหละ จัดไปครับผม อย่าล่วงนะเว้ย จุ๊บนี่ ค่อยๆ จุ๊บกันไปนะครับ เสียงจุ๊บนี่แบบจิ้มลิ้มเหลือเกินนะครับผม จัดไปต่อ อย่าเพิ่งตกตอนนี้นะ เฮ้ยเฮ้ย นี่แหละโอเค มาครับ ยืดไปถึงไหมอ้าวถึงด้วย แจ่มเลย ผ่านเรียบร้อย สำหรับด่านแรกผมก็ใช้เวลาไป สามสิบสี่ วินาที ไม่ใช่ครึ่งชั่วโมงนะ <laughs> แบบนั้นก็เกินไป เราก็ไปชุบกันต่อเลยกับ stage ที่สองโอ้โห มากันแล้วครับผมกับ stage ที่สอง หวังว่า stage ที่สองนี้ มันคงจะมีความยากกว่า stage แรกเล็กน้อยนะครับผม เพราะว่าอยากเจออะไรที่มันยากๆกว่านี้ stage แรกมันก็ง่ายแล้วไง เออ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีมือสั่นด้วย ไม่ถึงว่ะ เราก็ต้องมานี่ก่อนนะครับ อย่าโลภมาก อุ๊ย นั่นไง โลภมาก แล้วลาภมันจะหายนะครับ เอาละแม่ถ้าลาภหายสงสัยว่าหมามันคาบไปแดกแล้วล่ะ <laughs> เกี่ยวอะไร คนละคำเปรียบเปยเลย เอาละตรงนี้ อุ๊ย แขนทะลุได้ยังไง แม่ นี่เลย นี่เลย อุ๊ย ไม่ถึงด้วย นี่เลย มันช่างทำร้ายเราอะไรเหลือเกิน นี่ไง เจอแล้ว จุ๊บไป เรียบร้อย โอ้โห ใช้เวลาไปสองนาทีกันเลยเหรอ คุณผู้ชม แล้วทำไมด่านนี้เรามานอนกองกันอยู่กลางถนนแบบนี้ แล้วรอบตัวของเราก็เหมือนว่าจะเป็นขวดสาโทนะครับผม สงสัยว่าเมื่อคืนจะจัดหนักไปหน่อย <laughs> เอาละ ไปเริ่มลุยกันเลยดีกว่านะครับผมว่าเราโดนกระแสไฟไม่ได้แน่นอนโอเค ค่อยๆจุ๊บนะครับตรงนี้รีบไปเลย ช้าไม่ได้นะครับอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห โคตรเซียนแม่เอาเฮ้ยแขนติดแม่ตกใจ เอาละไม้ ไม้อย่าบังนะเว้ย อย่าทับหัว โอ้โห หลุดมาเป็นยวงเลยแม่ ไอชิปไก่เอาเลยครับผม ค่อยๆขึ้นไป ค่อยๆขึ้นไป นี่แหละสวงสวรรค์ของพวกเราเฮ้ยทำไมไม่จุ๊บล่ะ ทำไมไม่จุ๊บ จุ๊บสิวะ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงนี่ไง ค่อยๆนะครับเอาละเรียบร้อย ตอนนี้ก็เล่นมาสามด่านแล้วนะครับผมแต่มาเจอด่านที่สี่ผมว่าด่านที่สี่นี้ไม่ธรรมดาแน่นอนอย่าบอกนะว่าเราจะต้องไปปีนเสาไฟฟ้าแรงสูง ดูจากภาพแล้วก็น่าจะใช่นะจ๊ะ มาแล้วครับรูปทรงด่านแบบนี้ชัดเจนครับผมเสาไฟฟ้าแรงสูงแน่นอน หวังว่ามันคงจะไม่ช็อตเราใช่ไหมเอาละอย่ามาช็อตกลางทางนะเว้ยถ้าช็อตกลางทางนี่ก็ potato กันเลยเดี๋ยว นั่นมันทิ้งไว้กลางทางเว้ย <laughs> กล้าเล่นเนาะเอาละ มาเลย จุ๊บไปนั่นไงเอาแล้วเว้ยเฮ้ย มันมีกระแสไฟ โอ้โห <laughs> ผมว่าเสาไฟฟ้าแรงสูงนี้ มันไม่ปลอดภัยแล้วว่ะ มันเริ่มพังแล้วนะครับผม ค่อยๆพังไปทีละนิดเลย นี่แหละเอาเฮ้ยแขนติด เฮ้ยอย่าบอกนะว่าอุ้ย แม่งช็อตกูปิวเลย ในรอบนี้เราก็ห้ามโดนเจ้าเครื่องนี้เป็นเด็ดขาด แม้แต่ขนก็ห้ามโดนนะครับถ้าโดนนี่ได้ปิวแน่นอนเอาว่ะ อุ้ย ถึงสินั่นแหละเยี่ยม อย่าช็อตนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้าไปหามันมากแม่ ถ้าเข้าไปหามันนี่ โอ้โห ไม่ถึงเฮ้ยอย่าอย่าโดนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหมันมุดว่ะมันมุดเข้ามาว่ะอ้าว แล้วทีนี้กูจะออกยังไงวะเนี่ยไอ้บ้า โอเค <laughs> มุดออกมาแม่ ชีวิตนี้กระดึ๊บไปนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เอาละ ท่อนไหนวะที่ทำให้เรากระเด็นออกไปเมื่อกี้นี้อย่าบอกนะว่าท่อนตรงนี้นั่นไงแม่ บังอาจมาก ร้ายกาจจริงๆเอาเว้ยเฮ้ย รอบนี้อย่านะเว้ย อย่านะ ค่อยๆ จุ๊บจุ๊บไป ทีละนิด ทีละหน่อย ก็ได้โย นี่แหละมา เฮ้ยเฮ้ย แปะสินั่นแหละโอ้โห สีแดงตรงนี้อย่าบอกนะว่ามันจะหลุดมาทั้งยวง อย่าหลุดนะเฮ้ยเดี๋ยว ยังมีด้านบนอีกเหรอ ไฟฟ้านะครับผม โอ้โห แม่ป้ายหลุด เสานี้มันคืออะไรวะเนี่ย เสาผุพังเหรอ เฮ้ยผมไม่อยากจะขึ้นตอนนี้ว่ะ มันอันตรายแน่นอนครับคุณผู้ชม รีบหายสิ นั่นแหละ รีบไปเลยจังหวะนี้ ขึ้นไป นั่นแหละ แปะไปครับผม โอเค ทันอยู่ เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมเสานี้มันสูงจังวะ โอ้โห เกือบแล้ว เกือบแล้ว อย่าบอก อะไรอ่ะ <laughs> อ้าว โอเค ชนะนะ นึกว่าจบชีวิตอีกแล้ว ด่านที่ห้านี้เหมือนว่าเราจะต้องแหกใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แหกอะไร พูดให้มันจบสิ แหกคุกนะครับผม <laughs> แม่พูดแล้วชะงักไปก็ตกใจนะสิว่าแหกอะไร จะไปเหลืออะไรเล่า ชัดเจนเลย เราก็ต้องมาแหกคุกกันนั่นเอง เดี๋ยวเดี๋ยวขอเกี่ยวก่อนนั่นแหละ แล้วเราก็ต้องมาจุ๊บข้างบน โอเค อุ้ย โอ้โห แม่ทับหัวเลยเว้ย มาว่ะ ถึงไหม ถึงอยู่แล้ว ไปเว้ย ไปเว้ย ข้างบนนี้ ยังไง สีแดงตรงนี้ นั่นแหละ แล้วก็เอื้อมขึ้นไป ถึงอยู่ แล้วก็เอื้อมขึ้นไป โอ้โห แขนสั่นอีกแล้ว ไม่ถึงนะครับ เราก็ต้องห้ามโลภมาก อ้าว ชิบหายแล้วไม่โลภมาก อุ้ยคอติด โอ้โห เฮ้ย ปล่อยผม ปล่อยผมออกไป เออ แม่ เกือบตายแล้วไหมล่ะ เกือบตาย เกือบจะไม่ได้แหกคุกแล้ว ตรงนี้จัดไปครับผม เฮ้ย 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 มีปิวด้วยว่ะ เฮ้ย มีปิวด้วยว่ะ ไปเลยจ้า ขึ้นไปบนสวงสวรรค์ สวรรค์ของผม แล้วไปไหนต่อวะเนี่ย เฮ้ย ขึ้นไปเหรอ มันก็ต้องขึ้นอยู่แล้ว นี่ไง แดงอลาม จุ๊บ แล้วก็ ทะลุท่อได้ด้วยเหรอ <laughs> เพิ่งรู้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห หลุดไปอีกหนึ่งดอก อย่าหลุดสิ อ้าวแปะสิ นั่นแหละ โอเค นี่ไง เลื้อยขึ้นมา เลื้อยขึ้นมา สวยงามจ้า วู้ ขึ้นมาได้แล้ว ล่วงไปต่อ ไอ้บ้า ด่านที่หกนี้มันก็น่าจะมีผลมาจากด่านที่ห้านั่นเอง เพราะว่าด่านที่ห้าเมื่อกี้นี้ เราตกไปไง เพราะฉะนั้นด่านนี้เราก็ต้องมาหนีออกจากห้องพยาบาลนั่นเอง ถึงกับใส่เฟือกเลยเหรอ ไอ้บ้า สงสัยว่าจะหนักอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เอาละ ค่อยๆไปนะครับผม ไม่มีหมอใช่ไหมตอนนี้ นั่นแหละ ไปเลย แปะครับผม จุ๊บไป เราก็ต้องข้ามตรงนี้ใช่ไหม เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องอยู่ว่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นั่นแหละ นั่นแหละสวย หน้าอย่าทิ่มนะเว้ย ได้อยู่ มาเลย ความเซียนนะฮะ ความเซียน ไปต่อครับ อุ้ย โอ้โห มันยังจะมาล้มทับอีกนะ แม่ แค่ขาเป๋ก็พอละมั้ง นี่แหละเปิดช่องแอร์มา จัดไปครับผม เข้าช่องแอร์สิ เข้าช่องแอร์สิ นั่นแหละ เจออะไร อยู่ไหนวะตอนนี้ มองไม่เห็นเลย มุดไปครับผม นี่เรามาทำอะไรในนี้วะเนี่ย <laughs> มาซ่อมแอร์เหรอ ผมไม่เล็กนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนละแอร์แล้วล่ะ อันนั้น จัดมา ทะลุขึ้นมาแล้วครับผม เยี่ยม มาเลย สวงสวรรค์ ผมจะกลับไปหาลูกเมียของผม เฮ้ย เดี๋ยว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  <laughs> เอ้า เฮ้ย มันไปเฉยเลย โอ้โห นึกว่าหมอลากไป ไม่ใช่ใช่ไหม กูตายเฉยเลย ถ้าตายนี่ก็ต้องไปเริ่มตั้งแต่ข้างล่างเลยนะครับผม โอ้โห บันเทิงจริงๆ เอาละตรงนี้ได้อยู่นะ โอเค ไปต่อ ขึ้นบันไดไป บันไดแค่นี้ก็ยังให้กูขึ้นนะ เฮ้ย นั่นไง เราเจอแล้ว ทางออกของเรา ออกได้หรือเปล่าวะเนี่ย อ้าว เฮ้ย อ้าว ได้ด้วยจ้า เอาเลยครับ ด่านต่อไปก็เอาไว้มาต่อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ